สุดทางชุดสืบสวนของสภ.หาดใหญ่นะคะเข้าไปตรวจค้นจับกุมตัวในมอนามสมมุตินะอายุ
ค่ะ
สี่สิบเจ็ด
อืม
ปีนะคะ หลังจากที่ทางชุดสืบสวนนะเขามีการรายงานนะคะมาว่าเนี่ยมันมีห้องพักอยู่นะคะ
เออ
ที่เกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งในพื้นที่ของอำเภอเมืองนะคะ
ค่ะ
ที่หาดใหญ่นะ
อา
แบบมั่วสุมเสพยากัน
โอ
นะคะ
้
แล้วก็น่าจะมีแบบว่าเหมือนแบบเป็นตัวการจำหน่ายเลยนะคะ
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจค้นนะคะ แล้วก็ไปพบตัวผู้ต้องหาเนี่ยแหละอยู่ในห้องนะคะ
อื
แล้วก็พบยาบ้าด้วยอยู่ในตัวนะคะจากนั้นขยายผลต่อนะคะไปตรวจค้นที่ห้องเช่านะคะ
ม ค่ะ อ๋อ
ที่ตัวของนายมอเนี่ยเขาอยู่ที่ชุมชนสะพานดำนะคะปรากฏว่าตอนที่กำลัง
ค่ะ อืม
กำลังตรวจค้นอยู่นะคะอุ๊ยพยายามจะหนีไงจะกระโดด
เจอ เออ
จะกระโดดหนี จะกระโดดรถหนีทางเจ้าหน้าที่นะคะ
เหรอ
เจ้าหน้าที่ก็เลยล็อกตัวไว้ แล้วก็ไปตรวจค้นที่ห้องเช่า
ค่ะ
ไปเจอยาบ้า
ปรากฏว่า
อีก สองหมื่นหกพัน เม็ดค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชม
โอ้โฮ เกือบ สามหมื่น เม็ดแน่ะ
ค่ะ แต่ที่สำคัญอยู่ไหนซ่อนอยู่ไหนรู้ไหม
ค่ะ ซุกอยู่ในไหนคะ?
อยู่ในกางเกงยีน
นั่นไง
นี่ตามภาพเลย
นะคะ
กางเกงยีนเนี่ยเขาบอกว่าดัดแปลง
ยังไง
<laughs> ดัดแปลงก็คือ
ดัดแปลงไปแบบไหน?
มีการดัดแปลงตรงปลายตรงชายตะเข็บกางเกง
ค่ะ อ๋อ
ตรงปลายขา เย็บแล้วแบบว่าให้ยัดให้ยัดยาบ้าเข้าไปได้
อ๋อใส่ยาบ้าไปก่อน แล้วก็เย็บชาย
ใช่ ใช่
อ๋อ ชายกางเกงเออ ก็เหมือนใส่กางเกงยีนส์ปกตินี่แหละ
คือ
แต่ว่าซุกไว้นะ
อ๋อ
ตรงชายกางเกงนะมัดเย็บเรียบร้อย
ค่ะเย็บปัก เย็บปักถักร้อยก็มางานนี้นะคะ
อื ม
<laughs> ถูกว่าทางเจ้าหน้าที่คือจริงๆแล้วอ่ะยาเสพติดและยาบ้าเนี่ยมันมีกลิ่นนะนะคะ
ค่ะ เออ
คือคุณจะเหน็บไว้ตรงไหนมันก็มีกลิ่นทั้งนั้นแหละนะคะ
อื
แล้วคิดว่าแค่นี้จะตบตาทางเจ้าหน้าที่ได้เหรอ
ม
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะจ๊ะ
ใช่ไหม
ล่าสุดก็เลยโดนจับไปนะคะแล้วก็เอาพาตัวไปตรวจปัสสาวะที่โรงพยาบาลนะคะปรากฏว่า
ค่ะ เรียบร้อย อา
เอาฉี่ม่วงด้วยนะคะ ก็เลยโดนเลยทั้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ข้อหาเสพยาด้วยนะ
ทั้งเสพทั้งจำหน่ายเลยนะ
ใช่นะคะ ซึ่งตัวของผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็รับนะว่าใช้วิธีการซุกยาบ้าไว้ในปลายขากางเกงที่เย็บเอง
ค่ะเออ
แล้วก็จะเอาออกมาเป็นก้อนๆไปส่งให้กับลูกค้านะคะ
ค่ะ อื
ที่แบบว่าสั่งซื้ออะไรอย่างนี้แหละนะคะ
ม
โดยไปสองข้อหาเหนาะๆเลยนะจ๊ะ
ค่ะ